เห็นไหมฮะ ที่สุด 3,000 ยังไงก็เกิน แถมจะไปถึง 3,080 ดอลลาร์ แล้วรู้ไหมครับว่าทองคำเมื่อคืนเนี่ยเป็นราคาทองคำที่ขึ้นใน 1 วันดีที่สุดในรอบ 1 ปี 5 เดือน ขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับสำหรับราคาทองคำในคืนที่ผ่านมาไม่มีใครคาดการถูกหรอกครับ ดีไม่ดีเนี่ยนะฮะก็ได้แต่เพียงว่าน่าจะปิด 3,000 ปริ่มๆหรือสัก 3,016 หรือสัก 3,020 ไม่เกินประมาณนี้ แต่ที่ไหนได้ครับ เพียงแค่เวลาประมาณเท่าไหร่ทราบฮะเอาตรงกับเวลาไทย ตรงกับเวลาไทยเนี่ยประมาณเกือบตีหนึ่งนะฮะโดนัลด์ทรัมป์นะฮะประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47 นั้นโพสต์โซเชียลของเขาทันทีเลยนะครับว่านี่เอาเป็นว่านะ กลับลำยูเทิร์นวกกลับหักศอกเลยฮะ ชะลอการเก็บภาษีต่างตอบแทนที่ถือว่าเป็นภาษีสุดฤทธิ์สุดเดชที่สุด และเป็นอัตราการขึ้นภาษีที่สูงที่สุดในรอบ 115 ปีนี่นะครับ พักชั่วคราวไม่ได้หมายความว่ายกเลิก และลดอัตราการเก็บภาษีต่างตอบแทนของแต่ละประเทศที่สูงๆกันไว้หรือต่างกันเนี่ยอารมณ์เหลือแค่ 10% ให้มันเท่าๆกัน และใช้ 90 วันชั่วคราว แต่ที่ไม่ลดลาวาศอกเลยก็คือจัดจีนขึ้นไปอีก 24%กลายเป็นเท่าไหร่ 125%แถมเซ็นปั๊บมีผลทันทีเดี๋ยวดูนะฮะจนถึงเวลานี้9โมง6นาทีเวลาประเทศไทยนั้นจีนยังไม่โต้ตอบอะไรเลยนะครับ ดังนั้นก็เลยให้ทำให้ราคาทองคำเมื่อคืนนั้นนะฮะที่บอกว่าดีที่สุดในรอบ 1 ปี 5 เดือนเพราะอะไร gold spot เมื่อคืนบวก 75 เหรียญ 60 เซนต์ขึ้นไปถึง 2.8%เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาปิดที่ 3,059 เหรียญ 76 เซนต์เท่ากับว่านอกจากจะเป็นราคาทองคำที่ขึ้นดีที่สุดใน 1 วันที่นิวยอร์กสหรัฐ gold spot ในรอบ 1 ปี 5 เดือนแล้ว ยังเป็นราคาทองคำที่พุ่งขึ้นถึง 2 วันติดกัน 96 เหรียญ 57 เซนต์ 2.9%ยังไม่พอ สามารถที่จะปิดเหนือ 3,000 ดอลลาร์สหรัฐได้เป็นสบายๆ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราได้เห็นราคาทองคำต่ำกว่า 3,000 ดอลลาร์สหรัฐรอบนี้เพียงแค่ 2 วันเท่านั้น ถือว่าแกร่งนะฮะในทางเทคนิคอันนี้ชัดแล้วนะฮะ แล้วก็ปิดเหนือ 3,000 ขึ้นมาได้เป็นครั้งใหม่อีกต่างหากเห็นไหมฮะ2วันเนี่ย ถ้ากระทิงทองคำจะชนเนี่ยร้อยกว่าก็มีให้เห็นนะฮะ ไปที่ Gold Future ราคาทองคำ Gold Future เมื่อคืนก็ดีด 89 เหรียญ 20 เซนต์ขึ้นปิด 3,079 เหรียญ 40 เซนต์บวก 3% ในวันเดียว ชั่วข้ามคืนเลยนะฮะ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำ Gold Future บวก 2 วันติดกัน 105 เหรียญ 80 เซนต์ต่อออนซ์บวกมา 3.5%เท่ากับ Gold Future ก็ขึ้นมาเหนือปิด 3,000 ดอลลาร์สบายๆ เป็นครั้งแรกในรอบ 2 วันที่ผ่านมานะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ถ้าเราดูว่าจากราคาที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของแต่ละ future แล้วก็ spot เป็นยังไง คือ Gold Future เนี่ยราคาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของเขาคือ 3,166 ดอลลาร์ เมื่อคืนเท่าไหร่ 3,079 อ่ะผมตีกลมๆ 3,080 ถูกไหมฮะ แล้ว 3,080 เหลืออีกเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกประมาณ 40 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ จะขึ้นไปเคาะ high เดิมนะฮะ ส่วน gold spot เนี่ยนะครับที่ปิดสูงสุดคือ 3,167 ดอลลาร์เอากลมๆเมื่อคืนปิดเท่าไหร่ 3,059 กลมๆเลย 3,060 เท่ากับขาดอีกเท่าไหร่แม่อันนี้ยังต้องลุ้นกันอีกหน่อยอีกประมาณ100 ดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเมื่อคืนนั้นการกลับลำยูเทิร์นโค้งหักศอกพี่แกหักเลยนะฮะโดยเฉพาะคุณโดนัลด์ทรัมป์อันนี้ต้องยอมรับนะฮะอย่าไปถือว่ายกหางหรืออะไรกันต้องขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์นี่คือปัจจัยที่แรงส่งไม่ใช่ชนแค่ตลาดหุ้นนะฮะไม่ใช่ชนแค่ตลาดทองนะฮะไม่ใช่ชนแค่ตลาดคริปโตเคอเรนซีนะฮะคือชนทุกตลาดเลยนะฮะยกเว้นแต่เพียงคำว่าดอลลาร์สหรัฐที่ดูแกว่งๆพอสมควรเท่านั้นเองแต่ว่าเมื่อคืนดอลลาร์นั้นก็ร่วงลงมานะครับดังนั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับถามท่านผู้ชมเลยนะครับทองคำกลับมาขึ้นยืนเหนือและดีที่สุดในรอบ1 ปี 5 เดือนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะซื้อต่อ หรือพอแค่นี้ส่งเลยครับท่านผู้ชมครับถามแล้วนะฮะตอบด้วยนะฮะราคาทองคำนิวยอร์กสหรัฐเมื่อคืนพูดง่ายราคาทองคำตลาดโลกเนี่ยดีที่สุดใน1วันในรอบ1 ปี 5 เดือนถามท่านผู้ชมครับว่าเช้าวันนี้และวันนี้ท่านผู้ชมนั้นจะซื้อต่อหรือพอแค่นี้ส่ง ทองคำนะฮะเดี๋ยวเปิดตลาดกันเนี่ย9:08 น.ผมว่าน่าจะประกาศกันแล้วละครับเดี๋ยวขอดูกันนิดนึงนะครับว่าตกลงแล้วท่านผู้ชมเนี่ยจะซื้อต่อหรือว่าพอแค่นี้กับราคาทองคำในประเทศไทยหลังจากราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยนะครับพุ่งขึ้นสูงสุดใน1วันเนี่ยดีที่สุดในรอบนี่1 ปีครึ่งรายงานเลยครับทองคำไทยประกาศแล้ว 9:04 น.บวกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก300 บาทครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ปรากฏว่าทองคำแท่งขึ้นมายืนเหนือ 50,000 อีกครั้งเป็นผลสำเร็จแล้วนะฮะทองคำแท่งตอนนี้ขายออก 50,150 รับซื้อ 50,050 บาทเท่ากับราคาทองแท่งกลับมายืนเป็นราคาเปิดเหนือ 50,000 บาทต่อบาททองคำเป็นครั้งแรกในรอบประมาณต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับส่วนทองรูปพรรณรับซื้อ 49,148 บาท 72 สตางค์นะฮะราคาขายออกขึ้นยืน 50,950 บาทนั่นก็เป็นเพราะว่า gold spot ที่สิงคโปร์เปิดแล้วก็ 3,097 ดอลลาร์สหรัฐครับไปต่อจะใกล้ๆ 3,100 แล้วบาทนั้นปรากฏว่ากลับขึ้นมาแข็งขึ้นทันที 34.23 โอ้โหเมื่อวานนี้ 34.90 นะฮะจะ 35 กันอยู่แล้วก็เลยบวกขึ้นมา300 บาทท่านถามท่านผู้ชมนะครับว่าทองคำโลกขึ้นพุ่งดีที่สุดในรอบ1 ปี 5 เดือนท่านผู้ชมจะตัดสินใจกับทองคำซื้อต่อหรือว่าพอแค่นี้ส่งเลยนะครับซื้อต่อหรือว่าพอแค่นี้นะฮะถ้าใครซื้อต่อพิมพ์ซื้อต่อนะฮะถ้าใครพอแค่นี้ก็พิมพ์พอแค่นี้นะครับเพราะว่าเห็น ตั้งแต่ต้นสัปดาห์มีหลายคนขึ้นยืนดอยใช่ไหมฮะตอนนี้ราคาทองคำเริ่มกลับขึ้นไปหาดอยใหม่แต่ว่าไม่รู้จะเป็นดอยต่อไปหรือดอยพอแค่นี้ก็พอลองดูกันนะครับแล้วต้องขอบคุณคุณทรัมป์ไม่มีอะไรเลยนอกจากสาเหตุของพี่ทรัมป์อย่างเดียวเลยนะครับทีนี้ด้วยการที่ว่าจากนี้จะต้องอ่านทางกันต่อกันแล้วครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับทองคำไปต่อไหมคำตอบคือเกิดแน่เพราะอะไรรู้ไหมฮะ สิ่งที่ทรัมป์ทำไว้ก็คือไม่เกรงใจจีน ไม่สนใจสีจิ้นผิง มองข้ามประเทศที่แบบมีเศรษฐกิจใหญ่อันดับ2ของโลกไปเลยโดยการจัดอีก 24% เท่ากับว่าตอนนี้ภาษีทั้งหมดนะครับตั้งแต่ 1 วันที่ 2 กุมภาพันธ์ประกาศเก็บจีน 20% 2 reciprocal tariff ภาษีต่างตอบแทนรอบแรกเก็บ 24% 3 ใส่เข้าไปอีก 25% เมื่อคืนอ๋อโทษนะ 21% เมื่อคืน รวมเสร็จ 125%มันขึ้น 4 ครั้ง 125%เก็บจีน สิ่งที่ไม่แน่นอนคือ 1 ไม่รู้จีนจะตอบโต้ยังไง แต่ไม่เกินวันนี้ยังไงก็ต้องตอบโต้ถูกไหมฮะงั้นถ้าอ่านใจทางของจีนซึ่งขึ้นเท่ากันมา 2 รอบแล้ว แสดงว่า ถ้าสมมุติอ่านใจสีจิ้นผิงกับรัฐมนตรีคลังออกนะฮะวันนี้จีนต้องตอบโต้โดยการขึ้นภาษีต่างตอบแทน 24% และนั่นหมายความว่าอะไรฮะ ทีนี้เกินร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ทีนี้เป็นร้อยกว่าร้อยสู้กันนะนี่คือความเสี่ยงข้อแรก ความเสี่ยงข้อที่ 2 คืออะไร เขาลดอัตราภาษีนะฮะต่างตอบแทนของ 184 ประเทศ ที่เก็บไม่เท่ากันเนี่ยให้มันลงมาเหลือ 10% เป็น flat rate หรือ baseline เท่ากันหมดเลย และตรงนี้ใช้เวลา 90 วัน นี่ก็คือความเสี่ยง ไม่รู้หรอกครับประเทศไหนจะรีบบินเจรจาตอนนี้ อย่าเพิ่งชะล่าใจนะฮะทำเขาให้เวลาแค่เขาซื้อตั๋วแค่ 90 วัน แต่ถ้าคุณไม่บินเจรจาแล้วเราก็แม้ว่าจะบินเดี่ยวบินกลุ่มบินกรุ๊ปหรือว่าจะบินโซโล่เนี่ยยังไงก็ต้องบินนั้นตรงนี้ก็จะไม่รู้หรอกครับว่าประเทศไหนจะถูกเก็บกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะหรือดีไม่ดีนะฮะ 90 วันนี้คุยกันไม่รู้เรื่องกลับไปใช้อัตราเดิมยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่เพราะตรงนี้ก็คือความเสี่ยงที่ไม่แน่นอน 2 อย่างแล้วนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไรครับ เดี๋ยวบ้านเราจะ long weekend เพราะฉะนั้นใครซื้อทองคำช่วง 4 วันติดเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร เรามาระวังความเสี่ยงด้วยนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมครับ และเรายังไม่รู้นะครับว่าจีนจะตอบโต้แรงแค่ไหนอย่างไรเพราะนี่คือความเสี่ยงและทองชอบความเสี่ยงนะครับท่านผู้ชมครับงั้นฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ ซื้อต่อหรือพอแค่นี้คำถามผมคือ หลังจากราคาทองคำในค่ำคืนของวันที่ 9 เมษายน พุ่งขึ้นดีที่สุดในรอบ 1 ปี 5 เดือน ดีดขึ้นไปตั้ง 75 ดอลลาร์กับ gold spot ดีดขึ้นไปตั้งประมาณเท่าไหร่เนี่ย 89 ดอลลาร์กับ gold future ถามท่านผู้ชมว่าราคาทองคำดีอย่างนี้ท่านผู้ชมจะซื้อต่อหรือว่าพอแค่นี้ส่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าซื้อต่อพิมพ์ซื้อต่อ ถ้าพอแค่นี้ก็พิมพ์พอแค่นี้แล้วส่งมาเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ